สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ค่ะ เช้านี้ก็เดินดูบ้านยูทูบเบอร์นะคะ โอ้โห มาดูก่อน อ้าว โอ้โห กินข้าวกันแต่เช้าเลยช่างดำ
ก็เสียมารยาทในเรื่องหนังอันนี้
ไม่เป็นไร โอ้ยดูก่อนอาหาร
เลย
โอ้โห ส้มตำตั้งแต่เช้าเลย น่ากินจังเลย ส้มตำเหลืองด้วย
น่ากินก็มานั่งเลยครับ
โอ้โห อ้าว เชิญก่อนค่ะ ไข่ โอ้โห ไข่ต้มตั้งเต็มเลย อ้าว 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 กินก่อนค่ะ ตอนนี้ยังไม่หิว หิวแต่เช้าจังเลยจ้ะ
ตั้งแต่ยังมีทันมืดเยอะเข้าเลย
โอ้โห สงสัยบ่ได้กินข้าวแลงบ่ ฮะ เอาเลยป้า นะคะ อ้าว เดินมาดูนี่ หลังนี้นะคะ โอ้โห หลังนี้ไม่รู้บ้านใคร สงสัยบ้านลุงจิม นี่นิกกี้นอนเฉยอยู่ นิกกี้ หลับอุ่นใช่ไหมนิกกี้ อุ่นไหม เยี่ยมเลย โอ้โห อุ่นจังเลย ไปหาหนูด้วยกันไหม มาอยู่ที่นาคงจะหนูนาเยอะเนาะ เนาะ โอ้โห นอนอุ่นเลยเว้ย เจ้านิกกี้ สบายเลย อ๋อหอ คงจะเป็นบ้านลุงจิมมั้งคะ เพราะว่ามีนิกกี้นะคะ นี่นะคะ ย่าก็ยังไม่ได้มาสำรวจดูบ้านของยูทูบเบอร์นะคะ แต่ละหลังนะคะ อ๋อ ตรงนี้ของใครเนาะ เป็นที่ว่างนะคะ ของใครนะคะ ตรงนี้ก็ของแอดชัยนะคะ ใช่หรือเปล่า คงไม่ใช่ อ๋อ ของแอดชิดมั้ง หลังนี้ของ อ๋อ ของพี่ลาวัลย์หรือเปล่า ใช่ใช่ ยังไม่รู้นะคะว่าบ้านหลังนี้ของใคร ตัวนี้เป็นของแอดชิดจำได้นะคะ เพราะว่าย้ายมาแต่กกอกนะคะ มันของแอดชิดนะคะ ตรงนี้ของใครหนอ โอ้ หลังสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ ตรงนี้ของพี่ราวันใช่ไหมหนอ สีชมพู อ๋อ หรือว่าของ อ๋อ ของสามนนะคะ ก็คงเป็นของสามนนะคะ ว่างต่อไปนั้น ที่ต่อไปนั้นไม่รู้ของใครอีกเนาะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ นู่นนะคะ อ๋อ <laughs> จ้า ต้องถามเอสชัย ไหน โอ้ บ้านเอสชิด
แต่งตัวมันแล้วจะไม่ไล่สวนไล่สวนมันจะได้ไปเฮ็ดงานเพิ่นมาล่ะ
บ้านไหน
เจ้าอะนะ
ใช่บ้านเจ้าตัวไหนหลังไหน
นี่ครับ
โอ้หลังนี้
เนี่ย
โอ้
เอ้าลืมแลนเลยเฮียนเจ้าของ
โอ้ย
แลนเลย
<laughs> อ่า
พอแต่งตัวล่ำเด้อ
เก่ามาก โอ้โห อ๋อ มีรำตอนเช้าบ่
ลำมีล
อ๋อ จ้า
ครับเอาเลยพ่อ
เนี่ย
เห็นแก้วอยู่ติโอ้ยยังกอดปั๊มปั๊มน้ำอยู่
อะไรนะ
เอาลุงก็มาแล้วจ้ะ
อ่า
ลุงมาแล้ว
เอาลุงมาแล้วเหรอ
โอ้
แม่นชุดเก่าบ่ลุง
โอ้ยชุดเก่าเลย <laughs> ชุดเก่า
เก่า
เออ
โอ้โอ้ใบอันนี้ใบ อันนี้ใบ
ใบขนุน
อันนี้ใบขนุนหนุนนำอันนี้ใบมะยมนี่ยมชมชอบนะคะ เราก็จัดตรงนี้นะคะแล้วก็
ตอนนี้จะ
อันนี้ก็ดอกไม้ดาวเรืองก็รุ่งเรืองนะคะ ที่เรารุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดอกดาวเรือง
ย่าจีก็กำลังจัด
เป็นสุขเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ขึ้นบ้านใหม่ให้กับไทยบ้านนอกนะคะ
อันนี้ก็ขันห้าห้าคู่ค่ะห้าคู่แล้วก็เทียนห้าคู่ แล้วก็ดอกไม้ห้าคู่ แต่ว่าเราก็รอเพื่อนเอาอันนี้มา รอเพื่อนเอาเทียนมาก่อนนะคะ เราก็แต่งขันห้าขันห้าแล้วก็พวงมาลัยนะคะหนึ่งพวง แต่ว่าเพื่อนมีพระบอนบาทนี้ดีมีเหรียญพระบอนบาทนี้นะเพื่อนพอต้องพระขึ้นหิ้งบ้านเราจะว่าหิ้งเนาะเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อ่า
หล่อเหมือนเดิม
มา
หล่อเหมือนเดิม
ไม่เห็นจะแก่เอาเพื่อนอันพระเด้แต่เพื่อนมีพระอยู่บอกเฮ้ย
ตอนนี้ มีเพื่อนเพื่อนมาช่วยขึ้นทำบ้านใหม่
ตอนนี้ลุงพันธุ์ก็วุ่นๆนะคะ
แต่งขันห้าขึ้นบ้านใหม่ให้เพื่อน
โอ้แต่งขันห้าขึ้นบ้านใหม่
วันนั้นย่าหนิงมานอนแล้ววันศุกร์ก็เป็นวันดีนะวันศุกร์
ใช่ นอนมานอนด้วยความบังเอิญวันนั้นแหละ
โอ้
ก็บังเอิญได้วันดีด้วย
ครับถ้าไม่นอนก็คือหนาวเลยแหละ
ใช่
ก็เลยไม่มานอน
ใช่ มันก็เลยเป็นวันดีเลยเนาะ
แล้วก็ใบขนุนหนุนนำแล้วก็ดอกดาวเรืองจะได้รุ่งเรือง ก็เพื่อนกำลังไปหาพระที่หน้ารถบอก
ไม่รู้
ไม่รู้
พระที่เอามาแล้วก็เราเอาขึ้นหิ้งแต่ว่าบ้านเราจะว่าหิ้งเนาะ
เออหิ้ง
หิ้งเหมือนกันบ่
เหมือนกันเหมือนกันหิ้งหิ้งหิ้งพระเหมือนกัน
หิ้งพระเหมือนกันหิ้งจะได้ขึ้นหิ้ง
ก็ทำก็ขึ้นบ้านนะครับทำขันห้า
รองเท้า
อ้าว
เอาเลยเพื่อนถือเลยพระนะหาน้ำขวดหนึ่งผู้หญิงนะผู้หญิงจะได้
โทรศัพท์เรา
หนาวครับหนาวพี่น้องเอ๋ย
เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ
คนให้มัน
โอ้ฤกษ์งามยามดี ขึ้นบ้านใหม่นะคะ
มา
ตั้งทีแล้วตะวันออกก็ตั้งทีไร
โอ้เดี๋ยว
โอ้ทางนี้ละถูกต้องแล้วย่า
เอานั่นแหละมาที่นี่เฮ้ย
เออได้อยู่นั่นแหละ
เอาพระตั้งเลยเพื่อน
อะไร เออแมน
เอาละมาลอง
สุดยอด
สุดยอด
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
อ้าวกำลัง
มามา
ไม่ได้เอาเลยได้เงินนะ
เจ้าโย่เด้อเฮิรนเจ้า เจ้าโย่ขันห้า
มาแล้วนะครับ
ยกฐานเอา
เฮ้ยเฮ้ยเย็นนะเอา
ตั้งกล้องซะ
พันมานี่แล้วก็ถือให้ จะตั้ง
ที่ขึ้นบ้านใหม่ของ
ไม่ได้เอา
พี่ไทยบ้านนอกนะครับ
ขึ้นบ้านใหม่ของไทยบ้านนอก
มา9 ล้านเนี่ยเอา9 ล้านหน่อย
กำลังขึ้นทำบ้านใหม่นะคะ
เอาเรื่องที่สะดวกนะ
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ล้านน่ะเอาติ้ง